ไม้คุณภาพบริเวณถนนข้างทำเนียบรัฐบาล ริมคลองผดุงกรุงเกษมกลายเป็นแหล่งนัดพบใหม่นะครับของผู้ที่หลงใหลในความสวยงามของกล้วยไม้นานาพันธุ์อีกทั้งยังเป็นตัวเลือกใหม่สำหรับการท่องเที่ยว และได้อุดหนุนชาวสวนกล้วยไม้ที่กำลังเผชิญกับปัญหาของการส่งออกอยู่ในขณะนี้ ติดตามได้จากรายงานคืนความสุขวันหยุดคนกรุงครับ
บริเวณถนนข้างทำเนียบรัฐบาลถูกเนรมิตให้เป็นสวรรค์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบดอกกล้วยไม้ ให้ได้มาชื่นชมและบันทึกภาพความสวยงามของกล้วยไม้ และหากถูกใจก็ซื้อกลับไปปลูกที่บ้าน อย่างเช่นนายรัตนเศรษฐบุตรตั้งใจมาเก็บภาพกล้วยไม้นานาพันธุ์ที่นี่ เพราะบางพันธุ์เขาไม่เคยเห็นของจริงมาก่อน การเดินทางมาที่นี่จึงมีความคุ้มค่ามาก และหาไม่ได้จากที่ไหนอีกแล้ว
มีความสุขครับ ก็มาเป็นครั้งที่สอง ครับ มาครั้งแรกที่แรกก็ไม่มาเดินผ่านๆนะฮะแต่วันนี้มามาเก็บรายละเอียด มันก็สีแปลกดีแปลกหาที่ ดูที่อื่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อยากจะได้รูปที่เป็นดอกไม้สวยๆนะฮะแล้วก็ไอ้กล้วยไม้มันบางทีมันหา บรรยากาศนี้มันหาถ่ายยากอะถ้าไปตามบ้านเลยมันก็ไม่ไม่ไม่สวยอย่างเงี้ยนะ
สำหรับนักช็อปคนนี้ก็มีความสุขกับการจับจ่ายพันธุ์กล้วยไม้ ซึ่งเธอบอกว่าราคาถูกมากและสวยงามมาก ปกติต้องเดินทางไปไกลกว่าจะหาซื้อกล้วยไม้สวยๆแบบนี้ได้ เมื่อมาจัดใจกลางกรุงเทพแล้ว เธอจึงไม่พลาดที่จะแวะมา
อันนี้มันกลางใจเมืองใช่ไหม
ครับ
เขาไม่ต้องไปไกลๆไอ้ตามไอ้สวนตลิ่งชันหรือว่าไอ้ตลาดน้ำดอนหวายอะไรใช่ไหมอยู่ในกรุงเทพก็สามารถมาเที่ยวตลาดน้ำกันได้
ครับ
แล้วแล้วก็ระยะเวลาก็ก็นานดี
ครับ
ไม่ใช่เพียงแค่อาทิตย์หนึ่งระยะเวลาก็ก็โอเค
ครับ
ก็นานดี
ครับ
แล้วแล้วยิ่งมีตลาดน้ำเพิ่มขึ้นมาอีกยิ่งดีใหญ่เลย
ครับผม
โอ้ยอยากให้มีทุกๆปีเลยแบบนี้ ปีละครั้งละครั้งก็ยังดี
ตลาดนัดกล้วยไม้คุณภาพจัดขึ้นทุกๆวันจันทร์อังคารพุธ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา แม้ว่าจะไม่ได้จัดขึ้นในวันหยุด แต่ประชาชนก็เลือกที่จะมาผ่อนคลายและชมความสวยงามในช่วงเวลาเย็นหลังเลิกงาน ซึ่งงานตลาดนัดกล้วยไม้คุณภาพ ถือว่าได้คืนความสุขให้ชาวสวนกล้วยไม้ ที่กำลังได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบด้านการส่งออก เนื่องจากพิษเศรษฐกิจโลก อีกทั้งมอบความสุขให้ชาวกรุง จากความสวยงามของเหล่ากล้วยไม้นานาพันธุ์